Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้ลุงยุทธจะมารีวิวเจ้าตัวบราวน์อนูบิสเพชฌฆาตนะครับผมซึ่งตอนนี้มัน เก้า ดาวแล้วนะท่านผู้ชมก็อัปเกรดมาแบบยากก็ลำบากเลยนะสำหรับบราวน์อนูบิสนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโหดร้ายหรือเปล่าเมื่อเราไปลงทีม พี วี พี ของเราเนี่ยเราไปลง rank ของเราเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่ามันจะพอจะยืนหยัดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะพลังโจมตีกายมาหนึ่งล้านนะครับผมส่วนพลังชีวิตนี่มาสิบเอ็ดล้านเลยนะท่านผู้ชมก็ถือว่ามาโคตรจะเยอะนะเยอะจริงๆนะครับผมพลังชีวิตสิบเอ็ดล้านนี่ไม่ธรรมดานะความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสิบยืนระยะโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยนะฮะก็ในร่างแปดดาวนี่มันมีข้อแตกต่างจากร่าง Hyper Master นะครับผมคือร่าง Hyper Max นะฮะร่าง Hyper Max มันอยู่ หกจุดห้า นะสำหรับ cooldown Ranger แต่เจ้าตัวบราวน์อนูบิสเนี่ยมันแปดเลยนะ cooldown มันแปดเลยนะมันเยอะนะทุกคนแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีกบเก้าดาวมาอัพบราวน์อนูบิสให้มัน max เนี่ยผมว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งสลับมาเป็นเก้าดาวเลยดีกว่านะถึงแม้ว่ามันจะแลกมาด้วยการที่เราได้เลือดนะแล้วแร่นี่คือแบบเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนคือแร่เพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะแร่ถ้าเกิดอัพมาเป็นบราวน์อนูบิสเก้าดาวเนี่ยแร่มันจะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เลยนะ <laughs> เยอะมากๆแร่เยอะ cooldown เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดผิดหรือคิดถูกวันเนี้ยอัปเกรดเป็นเก้าได้นะแต่ไม่ได้ฮะของมันต้องมีของมันต้องลองของมันต้อง test นะครับผมทุยของมันต้อง test นะครับผมก็ตอนนี้ status คือผมใส่เกียร์ไปแล้วคือใช้รองเท้าของแซนกิฟนะฮะแล้วก็ใช้ห่วงยางหน้าร้อนนะครับผมก็เป็นลดแร่สองจุดนะครับผมแล้วก็มี cooldown Ranger หนึ่งจุดนะผมเอา cooldown Ranger มาแค่หนึ่งจุดเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับช่องแรกนะแล้วก็แต่ช่องหลังเนี่ยเรามี cooldown Ranger ที่เป็นแบบว่า สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือค่าเยอะมากๆนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้มาเยอะเลยนะเราได้มาเยอะเลยนะสำหรับ cooldown Ranger นะครับจริงๆเนี่ยผมจะใส่เป็นอ่า cooldown Ranger สองจุดก็ได้นะตรงนี้แต่ผมคิดว่าผมอยากได้เลือดเยอะๆนะอยากลอง test แบบเลือดเยอะๆดูว่ามันจะใช้งานได้ขนาดไหนดีขนาดไหนนะแต่ใช้ไม่ได้จริงๆผมก็จะต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเอามาใช้เป็นเอ่อเอ่อ cooldown Ranger สองจุดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้แบบลด cooldown เยอะๆเลยนะผมแต่ตอนนี้ผมขอ test แบบเลือดนะตอนนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านนะเลือดคือหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านนะเว้ยทุกคนเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคครับ ส่วนอัปเกรดที่ผมได้มาผมได้เป็นสร้างร่างโคลนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลุกตื่นพลังตรงนี้เรากดแล้วกดรีได้เลือกได้นะ ขอให้มีการ์ดอันนี้นะเออการ์ดอันนี้การ์ดรีนะครับผมหรือเรียกว่าการ์ดรีนั่นแหละเออแล้วจะอะไรครับเนี่ยก็คือการ์ดรีนั่นเองนะก็ถือว่าดวงดีนะผมได้เป็นสร้างร่างโคลนมานะครับผมถือว่าดีทีเดียวเลยนะฮะแต่มันยังไงไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปลองนะก่อนอื่นขอเอาไปเดินใน stage มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองอดูที่ด่านนี้กันดูหน่อยกันแล้วกันว่านะครับผมว่าอนูบิสของเราเนี่ยร่างโคลนเนี่ยมันจะติดดีหรือเปล่าร่างโคลนมันจะติดดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูเลยนะฮะท่านผู้ชมว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ skill นะส่วน skill สองมันก็ cooldown เท่าเดิมเลยนะ skill หนึ่งก็ cooldown เท่าเดิมนะ skill หนึ่ง cooldown เก้าวิ skill สอง cooldown เจ็ดวินะอ่ะร่างโคลนไม่ติดในรอบแรกนะออกมาครับผมสร้างลงบึ๊บ สร้างลงบึ๊บทันทีเลยนะสร้างลงแบบมาเร็วมากมาสุนี่ครับผมร่างโคลนมาแล้วฮะ ร่างโคลนมาแล้วท่านผู้ชมปั๊บมันร่างโคลนมามันก็สร้างโลงสี่โลงนะ ก็อือออกมาเนี่ยแบบออกมาสองตัวแล้วก็สร้างโลงสี่โลงเลยนะปั๊บนี่ออกมาสองตัวอีกแล้วคือติดร่างโคลนรัวๆเลยนะครับผมมาปั๊บอันนี้ตัวเดียวครับตัวเดียวครับปั๊บออกมาติดร่างโคลนอีกแล้วครับปั๊บวิ่งให้กันครับสร้างโลงมาสร้างโลงมาเรื่อยๆแต่โลงค่อนข้างเปราะบางนะเลือดโอ้โหเลือดผมทำเกียร์มาอย่างเยอะนะแต่โลงแบบ โลงค่อนข้างเปราะบางอยู่นะตามที่ผมมองมองสังเกตดูด้วยสายตาของผมนะฮะ ก็ถือว่าเนี่ยเห็นไหมแต่ร่างโคลนมันติดดีมากทุกคน ร่างโคลนออกดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงปั๊บนี่ร่างโคลนออกมาแล้วโอ้โหเฮ้ยร่างโคลนมาตัวนึงปั๊บไปต่อ ปั๊บร่างโคลนออกมาอีกตัวครับโอ้โหแต่คือถ้าเกิดร่างโคลนออกมาสองตัวเนี่ยเราก็จะได้ลงศพฟาโรห์นะครับผมสี่อันเลยนะ เฮ้ยถือว่าไม่ทำเฮ้ยแต่ร่างโคลนติดดีทุกคนสำหรับตัวเก้าดาวนะป๊าบป๊าบมาโอ้โหดูดิ ลงเดินแบบอืมดูดีเหมือนกันนะเนี่ยครับผมโอ้ดูดิเป็นแถวเลยทุกคนออกมาสองอันแต่นี่ออกมาอันเดียวครับไปต่อครับป๊าบสองตัวครับวิ่งไปวิ่งไปโอ้โห อื้อหือกันเลยทีเดียวครับผม <laughs> ดูดิครับ โอ้โหสุดๆครับสุดๆ skill สอง cooldown เจ็ดวินะครับผม cooldown เจ็ดวิก็นับหนึ่งถึงเจ็ด cooldown เจ็ดวิก็คือออกมาเลยนะครับผมเออก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเราไปใส่ใน พี วี พี ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนก็ ผมว่า <laughs> ผมว่าต้องมีก็ต้องมีแตกกันเกิดขึ้นนะครับผมมาไปกันเลยครับท่านผู้ชมมาตอนนี้อยู่แบบโอ้โหผมโดนตียับเลยนะเออ อะไรกับผมนักหนาครับเนี่ยโอเคครับผมมา ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเจอคุณวัดครับขอรีข้ามคุณวัดหน่อยเลยแล้วกันมา เอ็ม เอฟ ผมก็ไม่ตีนะผมข้ามไปฮะ จันทิมาทะสุขนะครับผมก็ข้าโอ้โหนี่เปลืองรูบี้ไปอย่างเยอะนะบุญวิสุทธ์อันนี้คนไทยหรือเปล่าครับเนี่ยแต่ผมเห็นธงญี่ปุ่นนะ เออแปลกเหมือนกันนะเนี่ยคนไทยหรือเปล่าไม่รู้ว่ะทุกคนผมไม่เข้าใจว่าเขาใส่ธงญี่ปุ่นทำไมนะแต่ไม่รู้ว่าผมลองตีดูก่อนก็แล้วกันนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไป Let's go ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูรูปเกมนะครับผมในเกมนี้กันนะอนุบิสออกมาแล้วฮะผมตั้งใจปล่อยอนุบิสออกมาเลยนะปั๊บปั๊บนี่ครับผมตัวเดียวนะ ใน พี วี พี มันติดตัวเดียวอ่ะทุกคนมาไปต่อครับปั๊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 บ มาออกสองไหมออกสองไหมทุกคนออกสองไหมปั๊บออกตัวเดียวนะเออออกตัวเดียวอีกแล้วครับทุกคนแปลกมากอันนี้ออกสองแล้วออกสองแล้วมาก็ถือว่าร่างคนติดดีอยู่นะร่างคนติดดีอยู่นะทุกคนนะมาไปกันต่อฮะ ปั๊บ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 มาครับผมตอนนี้คือจะกด auto นี่ชนะยากมากนะสำหรับเกมตอนนี้นะครับผมเกมเล่นเองของเรานะฮะ แต่มีอนุบิสถือว่าอุ่นใจนิดนึงนะอุ่นใจนิดนึงนะโอเคเห็นไหมมันสร้างลงแล้วค่อนข้างยืนแทงดีนะผมว่าเน้นเลือดเยอะๆจะดีอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมอนุบิสนะครับผมไปไปกันต่อปับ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 มา นี่ครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหแตกไวจัดเลยนะครับผมเฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นเยอะเลยนะสำหรับมีอนุบิสนะครับผมผมทำทำเลเวลตันตันสำหรับร่างปกติแล้วนะหนึ่งร้อยหกสิบนะก็รอกบ กบเก้าดาวมาเพื่อที่จะทำแบบว่าเป็น max ดูนะครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่านะท่านผู้ชมไปฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักหนึ่งเกมครับอืมเจอกับใครครับเนี่ยโอ้ผมว่าน่าจะเพื่อนนะเพราะว่าคนนี้เขาไม่ผมไม่เคยตีเขาเลยนะฮะ ไปครับผมนี่มาเจอกับ ใครก็ไม่รู้นะภาษาอะไรภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะน่าจะภาษาญี่ปุ่นนะตอนนี้ผมใช้เกียร์เป็นที่แบบว่ายังไม่มีรถ cooldown Ranger สองแถวนะครับผมในตัวเกียร์อาวุธนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะไหวหรือเปล่านะในเกมนี้นะฮะมา เจอตึงๆกันหน่อยแล้วกันนะถือว่าตึงทุกทุกทีมเลยนะตอนนี้ออกมาตัวเดียวด้วยอนุบิสติด อ่ะออกมาสองตัวแล้วอนุบิสร่างโคนติดดีนะครับผมแต่จะค่อนข้างดูดิโดน damage ลงแบบ โดน damage ลงแบบแตกไวมากเลยนะขอพัดเลยแล้วกันนะโอ้โหครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับ แตกไวแตกง่ายแตกเร็วจริงๆนะโดน damage หนักๆเราไม่ไหวเลยนะเราไม่ไหวนะถ้าโดน damage หนักนะสำหรับบาวอนูบิสนะถือว่าผมว่าตัวเกมต้องปรับให้ผมแล้วแหละ ถ้างั้นมันอวยกันไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้มาครับผมไปฮะไปกันต่อลุยกันต่อเลยฮะผมไม่สนแล้วผมกด auto ไปเลยมาไปฮะผมขี้เกียจกดแล้วจังหวะนี้มาโอเคถือว่าได้สำแดงแผงฤทธิ์หรือเปล่ามาดูครับเจมมืดจะแผงฤทธิ์ซะมากกว่านะตอนนี้ผมว่านะเออมาโอเคครับผมอมตะรัวๆเลยมา let's go อือหืออนุบิสครับผมอืมมันอยู่ที่จังหวะนะทุกคนผมว่าสำหรับอนุบิสแล้วนะนี่เนี่ยมามาแต่โอ้โหตอนปล่อยตัวนี่โดน damage แบบจัดจ้านเลยนะล่วงไปเลยนะสำหรับโลงศพฟาโลนะครับผมที่เป็นตัว summon ออกมานะฮะมาดูครับผมว่าเราจะยืนไหวหรือเปล่าในเกมนี้นะโอ้โหผมกดผมกด auto ไปนะทุกคนก็อย่างที่บอกเลย patch นี้กด auto จะชนะยากๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเจอทีมตึงๆแล้วมันชนะยากจัดเลยนะ damage มันรุนแรงนะไม่ว่าจะเป็นเต๋าเลนหรือว่าเป็นเจสสิก้าตัวใหม่นะธาตุน้ำก็ถือว่ารุนแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนมาดูกันต่อเลยเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่ามาโอเคครับผม มาต้านทานไหวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ฟาโรห์ของเราไม่สร้างโลงเลยนะไม่สร้างโลงเลยนะเห็นแค่เป็นกลุ่มก้อนนิดหน่อยนะประมาณสองโลงนะที่ตรงกลาง map นะทุกคนก็ถือว่าแต่มันยืนแทงดีนะทำเลือดเยอะๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะเปราะบางไปนิดนึงนะผมคิดว่ามันเปราะบางไปนิดนึงนะสำหรับโลงศพฟาโรห์นะฮะโอ้โหนี่ผมทำเลือดหนึ่งร้อยหกสิบกว่าล้านเลยนะ แต่มันก็ยังแตกไวนะสำหรับโลงนะมันอยู่ได้เจ็ดวินะสำหรับ โลงศพฟาโรห์ที่มันสร้างออกมาจากตัวเจ้าบาวอนูบิสนะครับผมมา โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเปลี่ยนเกียร์นิดนึงแล้วผมจะอยู่ได้ทนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเกียร์กันแป๊บหนึ่งนะทุกคนมาครับผมจะเปลี่ยนเกียร์ชิ้นนี้ใส่นะครับผมซึ่งมีต้าน skill โจมตีรวมแล้วก็มีลด cooldown สองช่องนะครับผมไปลองดูครับผมคือช่องที่เป็น orb เสริมคือ orb สี่มานะฮะตอนนี้ผมจะได้ลด cooldown มาทั้งหมด หกจุดเจ็ด วินะครับผม หกจุดเจ็ด วิเพราะฉะนั้นเหลือแค่ หนึ่งจุดสาม เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยบราวน์อนูบิสตัวนี้จะปล่อย หนึ่งจุดสาม วินะครับผมปล่อย หนึ่งจุดสาม วิมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่าแต่เลือดเราจะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับสำหรับบาวอนูบิสของ LUNG YUT CHANNEL นะฮะมาเดี๋ยวผมขอสลับทีมเลยแล้วกันมา โอเคครับผมท่านผู้ชมมาเราไปลุยกันเลยฮะ มาครับเรามาเจอกับซันเดอร์นะครับผมซันเดอร์นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะไหวหรือเปล่านะเขามีตัว เจสสิก้าบัตเตสด้วยนะเจสสิก้าบัตเตสนะแต่เขาไม่มีบาวอนูบิสนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบาวอนูบิสของเราเนี่ยจะสร้างร่างโคลนรัวรัวหรือเปล่าปั๊บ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 มาครับผมรัวป่ะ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  รัวป่ะ ก็รัวอยู่นะก็รัวอยู่นะมาครับผมลุยต่อครับทุกคนมา ถือว่าติดดีนะร่างโอ้โหตอนนี้เขาใช้อ่าเป็นน้ำแข็งนะฝั่งบอสทางฝั่งนู้นนะน้ำแข็งมาแล้วฮะมาครับผม โอเคฮะไปต่อเลยทุกคนนี่ครับผมบาวอนูบิสปล่อยรัวขึ้นเยอะเลยปล่อยรัวขึ้นเยอะเลยนะสำหรับบาวอนูบิสนะครับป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 ับนี่ครับผมเป็นไงฮะทุกคนโอ้โหแต่ร่างเอ่อที่มันสร้างเป็นโลงศพฟาโรห์เนี่ยก็ยังสร้างได้ต่อเนื่องอยู่นะต่อเนื่องอยู่ทุกคนนี่ครับผมยิ่งมีการแบบว่า buff ช่วยกันด้วยนะโอ้โหถือว่าดีทีเดียวเลยนะครับไปแล้วครับผมป๊าบป๊าบโอ้โหปล่อยรัวจัดๆเลยทุกคนนี่เป็นไงเปลี่ยนเกลียมาใหม่เปลี่ยนเกลียมาใหม่ครับ โอ้โหเลยครับเนี่ย auto ไปเลยไป auto ไปเลยไปนี่ครับผมมาครับผมรัวๆเลยครับอนุบิสผมปล่อยรัวจัด มาเปลี่ยนทีมบ้างเปลี่ยนฝั่งบ้างนะครับผมปุ๊บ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 มาโอ้โหเฮ้ยเหมือนจะโดนดันนะเนี่ย มันจะโดนดันนะทุกคนดูดิเอาไม่ลงนะเอาฝั่งนู้นไม่ลงว่ะทุกคนดูดิโอ้โห โอ้โหตึงจัดโอเคครับผมเรียบร้อยฮะชนะไปนะฮะเดี๋ยวไปต่ออีกสักหนึ่งเกมเลยท่านผู้ชมไปดูกันแบบเต็มๆเลยนะบาวอนูบิสนะครับผม เจอกับปูตินอีกแล้ว ปูตินนี่มาเยี่ยมเยียนบ่อยอ่ะเจอคุณเกียงนะครับผมก็คุณเกียงก็เป็นคนไทยที่ ตีกันแบบแฟร์ๆแบบปกติเลยนะผมเขาตีมาผมก็ตีกลับนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ ซีเรียสอะไรเลยนะครับผมมาตีมาเราก็ตีกลับนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอปรับทีมนิดนึงครับผมจะเปลี่ยนนะฮะผมจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกไปนะฮะแล้วก็ผมจะใส่เป็นแบบ พ่อดำลงมานะครับผมพ่อดำของผมนะฮะมา let's go ไปลุยกันเลยครับจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับลุงปะทะกับคุณเกียงนะครับผมโอเคครับผมมา let's go ไปกันเลยครับผมมาโอเค ปล่อยรัวๆจะจัดเลยนะครับผมปับมาครับผมขอแช่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะตาม step ตาม step ของลุงนะครับผมเออลุงนี่ชอบแช่นะฮะชอบแช่อ่างนะครับไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะเอาครับผมโดนพัดมาแล้วฮะจังหวะนี้เอายังไงต่อครับเนี่ย LUNG YUT CHANNEL ครับต้องมีการกดอมตะกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะจังหวะนี้มากดอมตะแล้วก็แช่ไปไม่ใช่แช่ดิพัดครับผมพัดไปก่อนเลยจังหวะนี้ตามด้วย missile bomb มาบึ้มไปโอ้โหติดครับติดอมตะฝั่งนู้นครับผมโอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย LUNG YUT CHANNEL กด auto ครับผม auto ไปเลยฮะมา auto รัวๆแล้วเราปล่อยอนุบิสรัวๆเลยนะมาอนุบิสรัวๆเลยครับผมสังเกตได้ว่าเรานี่คือแบบโดนลงกับลงใส่กันเลยนะใส่กันยับเลยนะครับผมลงกับลงตอนนี้นะฮะโอ้โห มา let's go ผมว่าโอกาสชนะมีสูงมากนะถ้าเกิดดันป้อมได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือแบบยื้ออยู่นะป้อมฝั่งนู้นไม่ลดเลยนะโอเคครับผมเรียบร้อยไปนะผมมองว่าตัวบราวน์อนูบิสเก้าดาวนะสำหรับสำหรับผมแล้วนะผมว่าเกมเล่นเองเนี่ยมันยัง มันยังฝืดๆนิดนึงนะมันยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่ ผมให้สักประมาณ แปดจุดห้า แล้วกันนะสำหรับบราวน์อนูบิสตัวนี้นะผมผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับผมต้องมารอดูกันว่าเรามีกบเก้าดาวมาอัพแล้วเนี่ยเวลามัน max แล้วมันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแต่โดยรวมผมให้ แปดจุดห้า นะครับผมสำหรับบราวน์อนูบิสนะครับผมผมว่าถ้าเกิดใครคิดลังเลว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นผมว่าก็น่าจะปั้นนะเพราะว่ามันเป็น meta ใหม่นะ meta เก้าดาวนะครับผมปั้นมาไว้รอเลยก็ดีนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย